ดีครับพี่ๆครับสวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านรอบค่ำรอบดึกกลางคืนนี้นะฮะก่อนปิดตลาดสุดสัปดาห์ อยู่กับผมโค้ชเอ็มณัฐวุฒิครับเทรดสดท่าเดิมท่าง่ายนะครับพิชิตตลาด Forex และทองคำเช่นเดิมนะฮะตอนนี้ก็ โซนบนปล่อยไปก่อนเนาะนะฮะ <coughs> วางแผนเพิ่มเติมนะครับราคาทิ้งมา test แถวๆโซน 2499 2400 แล้วนะฮะหลังจากเราวางแผนช่วงกลางวัน ใช่ยังมีแรงอยู่เยอะเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ต้องรออย่างเดียวนะครับอันนี้ผมยังไม่ยุ่งนะครับแค่รอ test ราคาดู volume ไปเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าจะเล่นเอาสั้นๆเนี่ยอาจจะทำได้ แต่ target อาจจะไม่ค่อยดีมาก <laughs> นะถ้าจะเอาฉาบฉวยนะครับ ตึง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  ไม่อยากเข้าเลยนะ ยึกยักแค่ระยะเดียวนะครับ อาจจะมา100-200 จุด <laughs> ยึกยักระยะเดียวนะยังมีแรงขายอยู่ ยังไหลราคาอยู่ ตึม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  เอาไปกับมันดีไหมเนี่ยนะครับ มุมนู้นไว้เล่นวันหน้าแล้วกันเนาะด้านบนนะครับคลายไว้เล่นวันหน้าเลย จะต้องขยับโซนลงมาแล้วครับตอนนี้ ดึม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 เล่นเท่าไหร่ดีเนี่ย ขยับมาเป็น test โซน sell แถวๆนี้แล้วกันเนาะ2432 2430นะครับทำราคาอยู่แถวเนี้ย ยังไกลมากไม่ได้ ผมแย่ๆรอแรงอยู่นะ จังหวะนี้ราคาอยู่2396นะฮะ ตึกตึกตึงตึง ยังทำแรงขายอยู่นะใจเย็นแต่มีแรงซื้อยึดอยู่ นะครับรอเหวี่ยงนะ2440 2390ตึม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  ตึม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 2396 97นะครับ2396 97นะครับ ยังมีแรงขายอยู่เยอะนะครับ จะเทส ติดไว้แล้ว200 200จุดนะ97ไป98 99นะ97นะครับ97ประมาณ ไหนวะเนี่ย โอ้โห98เลยเหรอ ได้แค่99นะฮะตอนนี้2399กับ2400อ่ะได้แค่นี้ครับ เป้า TP นะ อาจจะไม่ถึงดีด้วยนะครับ ได้แค่100-200จุดก่อนนะครับยังไม่เต็มลำมีแรงขายกดค่อนข้างเยอะนะครับ ถือแค่โซนมาแหละ2291 Reject แล้วนะครับ 2291ไหม ยิงระยะได้แค่นั้นจริงๆนะ9695ได้97นะครับ200จุดนิดเดียว ตอนนี้ reject ที่ 2400โดยประมาณแหละ นะครับแนวแรงขายนะครับก็ยังกดที่จะทำราคาลงอยู่นะฮะใจเย็น มุมวันนี้น่าจะยังทำ low อีกนะครับเผลอๆ2290 92เนี่ยไอ test โซน buy ตรงนี้อาจจะต้องปล่อยแล้วก็ไหลลงไปอีกนะ ยุ่งไม่ได้เลยนะครับ10 นาที รอ10 นาที ดูแค่นี้ครับ <laughs> 90 ครับ ตึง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 อย่าลืมนะครับเล็งไว้แค่23 98 99แค่นั้นแหละนะครับแต่เพอิญผมมาติดโซนตรง98พอดีก็เลยต้องใส่99นะครับกับ2400นะครับ TP ก็พอเลยครับอ่ะตรงนี้ออเดอร์ใคร Profit อยู่นะครับ เกือบ100จุดแล้วนะครับ เกือบ TP แล้วนะครับ24 2399 TP ครับเก็บได้เลยครับ2399ครับที่เหลือ แล้วแต่ตัวใครตัวมันนะ นี่ผมก็ไม่รู้แล้วนะครับผมเก็บสั้นๆก่อนเนาะนะครับ100 200จุดแหละ150จุดมาแล้วนะครับ22 2399เหลือ2400แหละไม่รู้จะ ถึงหรือเปล่าแต่ว่าผมเหลือไม้ไว้แค่ 0.03 ไว้ test เนาะ เก็บ TP แรกไปนะครับ2399นะครับ ออเดอร์เมื่อกี้นะครับ อันนี้เหลือ 0.03 นะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวก็ต้องหมดแรงมาแล้วนะฮะ ตึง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  เก็บเลยนะพี่ๆตอนนี้100จุดครับ ใครออกออเดอร์ล่างหน่อยหรือว่าต่ำหน่อยก็ยัง TP นะครับ 0.03 ก็ได้อยู่นะ3 US ไม้ใหญ่เก็บออกนะครับ10 US เนาะนะครับกราฟยังค่อนข้างยังไม่แน่ไม่นอนไม่นิ่งไม่นอนนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนิ่งๆนอนๆครับ ได้ประมาณนี้ครับพี่อ้าวสวัสดีครับพี่ โอเคสวัสดีขอบคุณครับคุณแบงค์ ที่เหลือก็ ปล่อยแล้วนะฮะตัวใครตัวมันแล้วนะ ต้องรอดูเขาปิดแท่งเทียนอีกครับยังไม่ชัวร์ว่าจะยืนเหนือหรือเปล่าถ้ายืนเหนือ2400ไม่ได้เล่นไม่ได้เลยครับ
ในกลุ่มไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้องครับ พอใจเก็บเลยนะพี่ๆนะครับยังไม่ชัวร์นะครับ ถือต่อดูแค่ระยะไม่เกินโซน23 2390ขอโทษครับผมเขียนตัวเลขนี้ผิดTP ครับปิดได้เลยครับพี่ๆ TP ครับ2400นะครับเก็บได้เลยครับ2400เก็บเลยครับ TP ครับ2400ครับเก็บเลยครับ ผมแบ่งไม้แล้วนะครับ ผมเหลือไม้ไหลแล้วนะครับ 0.01 นะครับไม่ยุ่งไม่จุกจิกไม่ปวดหัวนะฮะ เหลือแค่ 0.01 แล้วนะครับอันนี้คือรอย้ำโซนรอ test อะไรอีกทีก่อนค่อยเป็นออเดอร์ที่ย้ำอีกทีหนึ่งถ้าภาพรวมตอนนี้ยังเป็นฝั่ง retest follow sell ก่อนนะฮะ ถ้าราคายังยืนเหนือไม่ได้ก็ต้อง retest follow sell เหมือนเดิมครับเนาะ อย่าลืม ด้วยนะครับ โอเคครับ2400 TP ครับพี่ๆเก็บได้เลยครับ2400 TP ครับพี่ๆ เก็บได้เลยนะครับ2400แล้วนะที่เหลือผมปล่อยนะครับดู test ราคากันต่อ2401ครับโอเค สวยครับ ฝากถูกใจคอมเมนต์แชร์ติดตามไว้ด้วยนะครับพี่ๆสับกระดิ่ง Subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยอย่าลืมนะยังมีข่าวอีกข่าวจะทุบลงมาอีกก็ได้นะฮะ239294อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะในช่วงรอบเวลาต่อไปนะครับ อันนี้เก็บแล้วนะครับ ถือว่าจบ profit นะครับกันหน้าทุนเลยครับ300จุด400จุดแล้วนะครับ 2397.85ผมตีว่า 2398.40 ครับ SL หน้าทุน 2398.40 นะครับกันหน้าทุนแล้วตูดแท่งเทียนเลยนะครับ กันหน้าทุนตูดแท่งเทียนเลยนะครับ ไม้ไหลครับ โอเคเก็บแล้ว300-400จุดเนาะนะครับถือว่าได้อยู่1ชุดรอบค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆพรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์มีสอนเนาะออนไลน์และที่สถาบันนะครับกทมเจอกันได้ครับกับ NB Trader นะครับแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ วิเคราะห์วางแผนไลฟ์เทรดสดกับทีมโค้ชทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเช้ารอบบ่ายรอบค่ำรอบ เป็นรอบนะครับพี่ๆเก็บ profit ตาม limit นะครับเป็นรอบๆมีเป้า TP เป้า SL ชุดหนึ่งเก็บกี่จุดวันหนึ่งควรเก็บกี่จุดอันนั้นคือเป้าของตัวพี่ๆเองนะครับนี่สำคัญกว่าหน้าที่โค้ชคือ ต้องหาสัญญาณเราต้องหาจุดเข้าออกออเดอร์อยู่กับพี่ๆเกือบทั้งวันแต่ถ้าพี่เทรดเองจริงๆเนี่ย วันละชุดก็พอวันละกี่จุดที่เราต้องการ200-300จุดก็พอ นำ lot size คำนวณนะครับ profit เท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมาะสมไหมกับ balance หรือพอร์ตของเรา นะครับ checklist สรุปผลเนาะอันนี้คือง่ายๆเลยนะครับอย่าลืมครับ ระบบเทรดง่ายๆของเราเนาะนะฮะก็ลองดูเนาะฝึกดูแนวโน้มเทรนนะครับวางแผนเข้าออเดอร์ และก็ ตั้ง TPSL แล้วก็กรุณารอนะครับให้ได้ ฝากอัปเดตสรุปผลเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆครับ ใครเก็บแล้วบ้างนะเก็บ TP แล้วบ้าง 2399 2400 ฝากอัปเดตให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับพี่ปังปอน นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ เหลือไม้เดียวแล้วพี่ไม่ยุ่งแล้วครับตอนนี้ปล่อยมือนิ่มดีกว่าไปรอ follow sell ครับหรือรอมัน confirm ชัวร์ๆค่อยย้ำมันดีกว่า เหลือแค่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันพี่ปังปอนฝากเท่านี้ดีกว่านะครับชุดนี้ อื้อเลย เหลือ 0.01 ผมกันหน้าทุนแล้วด้วยเนาะไม่จุกจิกแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ๆนะครับยินดีด้วยนะยินดีกับพี่พลอยพี่วันดีด้วยครับสวัสดีพี่สุเทพด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ไนท์พี่เนเน่ครับขอบคุณ พี่สุภาพ <laughs> อ่านผิดครับพี่สุภาพขอบคุณครับพี่ดิวสวัสดีครับ พอแล้วพักแล้วเดี๋ยวข่าว 3 ทุ่มอีกนะครับก็ ภาพรวมก็ยังมอง retest follow sell อยู่เนาะต่อให้เขามีข่าวเนี่ยอาจจะทำให้มันพุ่งขึ้น แต่แน่นอนยังมีโซนที่ยังมองว่าเป็น test โซน sell ได้อยู่นะครับถ้าไม่หลุด3หรือ4เนี่ย ยังมองว่ามีแรงขายอยู่นะครับแถวๆ3 4เนาะนะครับ เอาให้แค่3ก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วอยู่ประมาณ4นะครับ ไม่หลุด2441 2440เนี่ย39นะครับ test follow sell เนาะนะครับ ซึ่งค่อนข้างยังมีแรงขายที่อาจจะยังลงได้อีกนะครับ หรือไปได้อีกด้วยนะครับ สวยเลย ตึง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  โอ้โหสวยเลยครับ ไม้เดียวก็เสียวได้นะดูดิ 0.01 ไม้เดียวเนี่ยก็เสียวได้นะค่าน้ำแข็ง อย่างที่บอกปิดเก็บ profit TP ก็คือ TP อันนี้ไม้ไหลกันหน้าทุนนะครับไม่จุกจิกมาแล้ว เพิ่มมันอีกหน่อย50จุดนะ อ่ะพบกันต่อเจอกันต่อเทรดสดสัปดาห์ต่อไปอย่าลืมคลาสเรียนฝากถูกใจคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเทรดแล้วยังไม่มั่นใจนะครับเทรดคนเดียวก็เหงาก็มาเทรดด้วยกัน นะครับโบกไหนก็ได้เนาะก็พิชิตตลาดไปด้วยกันครับเน้นมอนิเตอร์ทองคำเนาะแต่ถ้า safe ได้ก็เทรดคู่เงินดีกว่า <laughs> นะครับ กลางวันเทรดนิ่งกว่านะครับปลอดภัยกว่ากลางคืนค่อนข้างสะบัดผันผวนก็ safe lot size safe MM หน่อย ถ้าถึงเป้าในรอบวันแล้วกลางคืนก็ไม่ต้องเหนื่อยต้องจุกจิกก็ได้นะครับพี่ๆครับ สำหรับรอบค่ำนี้ก็ยินดีพี่ๆด้วยนะครับอย่างที่บอกผมก็เขียนกราฟทำกราฟไม่ได้แต่ก็ใช้มุมมองเทคนิคง่ายๆวิเคราะห์วางแผนพี่ๆเนาะ นะครับยืนยันด้วยแท่งเทียนนะครับ2เขียว buy 2แดง sell เหมือนเดิมครับ สำหรับรอบ
ใช่ค่ะ
สวยๆครับพี่โอ้โหโอ
แล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรง้ไป
ย
เลี้ยวซ้าย
สวยครับสวยครับสวยเลยครับสวยเลยครับ
ใช่
ปุ้ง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 สวยครับ สวยครับ สวยครับน้องๆสวยครับน้องๆสวยเลยครับน้องๆนะครับ
ได้ไม่แน่ใจว่าถ้าพี่โบย้อนกลับมาแล้วถนนมัน ก็ ใหญ่ เอาไม่เสร็จ ได้ค่ะแล้วก็ออกมาแล้วก็เลี้ยวซอยหนึ่งซอยเมื่อกี้ที่เลี้ยวไป
สวยเลยครับ700จุดแล้วนะครับพี่ๆกันหน้าทุนแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
เหลือ2ออเดอร์เบียดกันอยู่นะครับ margin ทั้งหมด
ปิดแล้วค่ะ
เต็มลำนะครับ
ปิดแล้ว
เจอกันครับพี่ๆครับสวัสดีครับ